สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ปักก็กลับมาพูดในเรื่องของวิธีการเช็คจับตรวจดูสุขภาพของดอร์เม้าส์นะคะ สิ่งที่เราควรเตรียมก็คือ1มือของเราเราต้องตัดเล็บให้สะอาด ตัดเล็บให้สั้น แล้วก็ล้างมือให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ อย่างนี้นะคะ ปักก็ไปตัดเล็บมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจริงๆก็มันก็สั้นอยู่แล้วแหละ แต่ปักอยากจะตัดให้มันเงียบกว่านี้นิดนึง โอเค ต่อมาปักก็จะเตรียมพวก แปรงสีฟันที่ขนปลายนิ่มนะคะ มีความปลายนุ่มนวลไม่ใช่ปลายตัดตรงแข็ง แล้วก็ไม่มีความอ่อนนุ่มนะคะ นี่จะมีความอ่อนนุ่ม เวลาปัดขนดอร์เม้าส์หรือว่าเช็คอะไรอย่างเงี้ยตามโคนของขนเขาอะค่ะ มันก็จะง่ายสำหรับคนที่ไม่ถนัดเอานิ้วปาดดูนะคะ ถ้าใครถนัดแล้วอันนี้ก็ไม่จำเป็นบอกเลย สำหรับนี่อันนี้สำคัญ คนที่มีดอร์เม้าส์ที่ไม่ค่อยยอมให้ชอบให้จับตัวอย่างลิชชี่นะคะ ดอร์เม้าส์ดุบอกได้เลยว่าลิชชี่เนี่ยค่อนข้างดุเมื่อกี้ปักตรวจไปแล้ว คลิปตั้ง7นาที แต่คงจะไม่สะดวกลงเนอะ ปักก็จะใช้ถุงมืออันนี้ ถุงเดี๋ยวเอาลิ้นจี่ลบก่อน อันนี้เป็นถุงมือที่ปักซื้อตามห้าง โลตัสนะคะ เป็นซูเปอร์โลตัส แล้วก็มีหรือไม่ก็มีขายตามบิ๊กซีในโซน เขาเรียกว่าอะไรอะโซนอาบน้ำอะค่ะ พวกถูหลังถูตัวค่ะ พวกบวบอะไรเงี้ย อันนี้จะอยู่ อันเนี้ยปักใช้ชั่วคราวนะ ที่จริงอะควรมีถุงมือประเภทเป็นผ้าที่มันไม่ใช่เป็นขุยแบบเนี้ย เพราะว่าเวลาดอร์เม้าส์เล็บไปเกี่ยวอะเวลาเขาตกใจเขาจะจิกตรงเนี้ย กัดจิก แล้วฟันเขาก็ไปเกี่ยวตรงนี้นะคะ หรือเล็บไปจิกตรงเนี้ย แล้ว มันจะทำให้เขาบาดเจ็บได้นะคะ อันนี้คือไม่เหมาะ แต่ว่าเอามาถ่ายให้ดูคร่าวๆว่า ถ้าจะใช้ชั่วคราวอันนี้ใช้ได้ แต่ไม่ควรใช้ตลอดนะคะ ควรจะเป็นถุงมือผ้าที่แบบไม่ใช่การถักทอค่ะ มันจะเป็นแบบผ้าอีกประเภทหนึ่งที่ว่าเล็บจิกแล้วมันไม่เป็นขุยขึ้นมา หรือว่าเป็นถุงมือหนังก็ได้ ถ้าแล้วแต่คนถนัด แต่ว่าแบบนี้จริงๆไม่ได้แนะนำนะ เพราะว่าเมื่อกี้ปักลองใช้แล้วอะมันเป็นขุย แล้วมันก็ไปจิกไอชี่ก็ เหมือนติดอยู่ตรงเนี้ยหนึบตรงเนี้ย แล้วเส้นใยเนี้ยมันก็มาพันรอบตัวอย่างกับมัมมี่เลย เราก็สงสารลูกเราเนอะ อันนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะว่ามีถุงมือก็ดี แต่ต้องเลือกชนิดถุงมือนะ โอเค จบเรื่องถุงมือ สิ่งที่3 รางวัลหลังจากทำตัวน่ารัก ให้ความร่วมมือในการตรวจสุขภาพเป็นอย่างดี ก็จะมีปลาเส้นที่ปักตัดแบ่งและใส่ในกระปุกเรียบร้อยนะคะ วางไว้ใกล้ๆ อย่างที่4 อันนี้สำคัญนะ ต้องใช้ แล้วมันจะช่วย save เวลาดอร์เม้าส์คุณมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่า คุณตกใจ ดอร์เม้าส์คุณตกใจ คุณไม่สามารถ control สถานการณ์ได้ คุณก็ต้องควรมีตะกร้าใส่เรื่อยๆ เวลาเราตรวจสุขภาพเราก็ตรวจในนี้ เวลาเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บจับลูดลงแปะ ฝาปิดจบ มันก็จะง่ายดีกว่าการที่คุณหยิบตรงนี้ ไม่มีอะไร cover ป้องกันคุณ แล้วคุณ เดินเดินเดินไปที่บ้าน พอดีดอร์เม้าส์เขาค่อนข้าง คือเขาไวมากนะคะ ฟุบฟุบฟุบหาย ก็จะเครียดต่อมาคือดอร์เม้าส์หาย ตามหายังไงดี ก็จะตั้งกระทู้กันอีก ดังนั้นเรากันไว้ก่อนเนอะ มีตะกร้าใส่ ก้านปอหรือขี้เลื่อยวัสดุรองปูต่างๆ ไว้ใกล้ๆตัวนะคะ พอเวลาเราตรวจเราจะวางไว้อย่างนี้ก็ได้ หรืออย่างนี้ก็ได้ แต่สำหรับมือใหม่แนะนำว่าอยู่ใกล้ๆในมือแล้วจับจับจับ แต่ถ้าคนที่ทำจนชำนาญแล้วเล่นจนชำนาญแล้วก็มาจับตรงนี้ก็ได้แล้วค่อยๆใส่เข้าไปตรงนี้ อันนี้ลิ้นจี่ป้ายังไม่ได้ปลุกลิ้นจี่นะ แต่ลิ้นจี่ถ้าได้ยินเสียงป้าเขาจะต้องตื่นแล้ว อยู่ในนี้แหละ วิธีหยิบดอร์เม้าส์นะคะ เปิดฝาค่อยๆ ลิ้นจี่ได้ยินเสียงแล้วนี่ไงเขาตื่นแล้ว เนี่ยตื่นแล้ว แต่ว่าเจอแสงไงไม่อยากเห็นแสง ลิ้นจี่เนี่ยเป็นดอร์เม้าส์ที่ไม่ต้องใช้ถุงมือที่ป้าพูดเมื่อกี้ สิ่งที่ป้าจะใช้อาจจะใช้สาธิตอันนี้เล็กน้อยสำหรับคนที่เอานิ้วปาดไม่ค่อยเก่ง ปาดดูคนขนเขาไม่เก่ง เห็นรอยไหมคะ อันนี้ นี่นี่นี่ นี่ให้ดูให้ดู ลิชชี่นะคะ อันนี้ไม่ต้องถามนะคะว่าฝีมือใคร อันนี้ฝีมือลิชชี่นะคะ ใครบอกว่าลิชชี่ดอร์เม้าส์พี่ปาไม่เห็นดุเลยนะคะ นี่คือหลักฐาน ใครเลี้ยงพวกตระกูลกระรอกสัตว์ ฟันแทะ คุณเตรียมใจไว้เถอะว่ามันต้องกัดคุณ คุณต้องมีแผลบ้างอะไม่ว่าตรงข้อมือหรือว่าตรงนิ้ว คุณโดนอยู่แล้ว คุณต้องทำใจเรื่องนี้เนาะ อันนี้ความเห็นตรงกันมาจับจี่ เราก็ต้องค่อยๆเรียกเขานะคะ ลิ้นจี่นี่เขาจะนุ่มนวลมาก เวลาหยิบก็ใช้อุ้งมือ แล้วก็ค่อยๆกวาดตัวจากใต้ท้องขึ้นมา ให้เขารู้สึกว่าอ่ะเกาะนิ้วแล้ว เนี่ยก็จะติดมืออย่างนี้ แล้วทีเนี้ยเราก็ขยับตัวช้าๆ สังเกตไหมคะว่าน้ำเสียงปักก็จะเปลี่ยน ให้เขาซุกมือก่อน อันนี้คือความคุ้นเคย <laughs> อันนี้ดอร์เม้าส์เชื่องนะคะ แล้วแต่ อันนี้ปักจะโฟกัสกล้อง auto focus ดีกว่า โอเค มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย auto focus เนี่ย ทีนี้ถ้าคนที่ยังไม่ชำนาญใช้นี่แล้วก็ ปาดเบาๆนะคะ โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่จิไม่เป็นไรนะ ขอแม่ดูขนหน่อย ขนเขาเริ่มออกสีทรายนิดนึงแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้อายุน่าจะ4หรือ5เดือนได้แล้ว น่าจะ4เดือนได้แล้วแหละ ทีนี้เขาปักดูหน่อย เห็นไหมคะ การใช้แปรงจะทำให้ เราเห็นตรงโคนเลยว่าผิวหนังเขาเป็นยังไง ไอ้ขาวๆนี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวดูซิ โอ้โห เศษ ไอ้ขี้เลื่อยเหรอ เศษก้านปอผงก้านปอเนอะ ใครบอกก้านปอไม่มีผล ไม่มีผง มีนะคะ แต่ต้องเลือกยี่ห้อ แล้วตอนเลือกมาเสร็จอะ คุณก็ต้องมานั่งตัก มันมีวิธีตักที่แบบว่า ไม่ให้ เนี่ยทำช้าๆนะคะ วันนี้เราไม่พูดเรื่องก้านปอดีกว่า ก้านปอปักพูดไปเยอะละ สังเกตขนของเขาไหมคะ จะค่อนข้างแน่นนะคะ สั้น สั้นก็จริงนะ แต่สำหรับตัวแค่นี้เราถือว่ายาวละ แล้วก็ดูผิวหนัง กล้องอาจจะซูมไม่ชัด ปั๊บพยายามทำให้มันชัดอยู่จริงๆนะ นั้นต้องประมาณนี้แล้วแหละ อ่ะ ดูระยะประมาณนี้ โอเค ทีนี้ค่อยๆพลิกตัวเขา ดอร์เม้าส์มีผัดขนไหมมีนะคะ เพราะว่าขนเขาเนี่ย มีวันหนึ่งป๊าไม่ได้เล่นกับหมาเลยนะ แล้วป๊าอะมาจับดอร์เม้าส์แล้วทำไมมีอะไรติดตรงมือเราวะ อ๋อ เขาผัดขน แต่นี่ก็ไม่ทราบข้อมูลเหมือนกันนะว่าเขาผัดขนตอนอายุเท่าไหร่ อันนี้อาจจะต้องขอร้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาตอบแทนปักเนาะ เนี่ยช่วงเนี้ยเราก็ดูช่วงเล็บ เล็บสะอาดไหม มีสิ่งเกาะอะไรไหม มีเชื้อราหรือเปล่า มีโรคทางผิวหนัง มีจุดเม็ดดำๆไหม มีรอยแผลไหม หางเป็นยังไงบ้าง มีการแทะไหม แล้วก็ทีนี้ค่อยๆมาดู ค่อยๆหงายอย่างนี้นะคะ ทุกอย่างต้องช้าๆค่ะ ว่าไงคนสวย เดี๋ยวดูซิ ขอแม่ดูหน่อย ใช้นิ้วนางก็ได้ค่ะ นิ้วที่กดน้ำหนักเบาที่สุด ลูบตรงนี้นะคะ ตรงหัว ดูว่ามีเห็บมีหมัดไหม มิจิไม่มี ดูช่วงหู วิธีดูช่วงหูก็คือเราจะต้องดูตามข้อพับนะ นี่เห็นไหม ไม่มี ไม่มี โอเค ลำขาก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้คลำๆเบาๆ นี่เสียงหัวใจหนู งงอะสิลูกวันนี้มันอะไรกัน ทีนี้วิธีดูใต้ท้องก็เอานิ้วโป้งสอดตรงนี้ให้เขาสองขาเขายกตัวขึ้น อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ แล้วเราก็สามารถดูใต้ท้องได้ แบบนี้ ไม่ก็จับแบบนี้แล้วก็ดูแค่นี้พอ สำหรับคนที่ไม่ถนัดใช้แปรงสีฟันก็ใช้นิ้วมือลูบอย่างนี้นะคะ ลูบคลำดูตรงนี้ แบบนี้ <laughs> ติดมือจริงๆ โอเค อันนี้ก็คือดูสุขภาพเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวของลิชชี่วิธีจับยังไงก็มันจะแตกต่างกันมากเลยนะคะ โอ้เด็กดีเด็กดี อันนี้คงไม่ต้องให้รางวัลนะลูก โอ้แสบตาแสบตาจ้าจ้า อ่ะ อันนี้ก็คือว่าตรวจสุขภาพเสร็จแล้วนะคะ ป้าก็จะใส่เขากลับไปที่เดิม แล้วก็ อยู่เป็นสุข แล้วเราก็จะให้รางวัลเขา ที่เขาทำตัวน่ารัก ชิ้นหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวป้าจะวางไว้ซอกนี้ เงียบๆ เดี๋ยวเขาก็เจอเขาก็จะเงียบยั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 บเอง โอเค เดี๋ยวป้าจะไปหยิบลิชชี่มานะคะ โอเค เดี๋ยวป้าก็เดี๋ยวจะไปหยิบลิชชี่เลยแล้วกันนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตรวจทั้งคู่จะได้เห็นความแตกต่างถึงความโกลาหลวุ่นวายนะคะ ลิชชี่ของแม่ ขอแม่จับหน่อย เย่แม่โจตรวจสุขภาพหน่อยนะครับ ของลิชชี่นี่คือจำเป็นต้องใช้ ตะกร้าเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ป้าจะไม่ใช้แปรงแล้วนะ ทุกอย่างจะต้องอย่างเร็ว นี่ตรวจ ใช้ถุงมือนะคะ ป้าใช้ถุงมือ ช่วงที่เขาหน้างุดงุดงุดอยู่เนี่ย ก็เช็คขน ใช้นิ้วค่อยๆปาด ค่อยๆดูนะคะ ขออนุญาต ตรงนี้ เช็คขน โอ้ย เริ่มกัดแล้ว เริ่มกัดแล้ว โอ้โห รุนแรง อือหือ นี่ดูคร่าวๆนะคะ ตรงช่วงหูเป็นไง โอเค หูสุขภาพโอเคมาก แข็งแรงมาก หูสวยมาก อ้วน แล้วก็ใช้นิ้วนางนะคะ ดูช่วงนี้ มีเห็บมีหมัดไหม ไม่มี ไม่มี ผมไม่มี แม่ปล่อยผมสักที ไข่ใหญ่มาก หาง หางโอเค หางโอเคมาก ไม่ถนัดเลย เอาตะกร้าไปไกลๆดิ เรามันมือโปรละ เนอะชี้เนอะ เรามือโปรแล้วใช่ปะดีมาก ให้ความร่วมมือดีมาก อย่าให้ปลาเส้น ดีมาก ดีมาก <laughs> เก็บแล้วใช่ปะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะดูใต้ท้องเขาบ้าง เชฟ โอเค ใต้ท้องสายตาต้องไวนิดนึงนะ เพราะว่าสัตว์พวกนี้ไม่ค่อยชอบให้นอนหงายเท่าไหร่ อึ๊บ เขาจะรู้สึกไม่ปลอดภัย โอเค ท้องโอเคมากเลยนะเนี่ย สะอาดสะอ้านมาก นึกว่าจะเป็นคุณชายสกปรกวันนี้เกือบจะได้อายแล้วล่ะ อายกาดเห็นไหม ใครบอกชี่ไม่ดุ โอเค ช่วงท้องสะอาด ขอบคุณมากชี่ลูก ขอบคุณมากลูก อ่ะ ลงไปก่อนนะ ไปสงบสติอารมณ์ก่อน เนี่ยค่ะ ตรวจสุขภาพก็ ง่ายๆแค่นี้ ดูช่วงหู มีหมัดมีเห็บไหม ผิวหนังมีความผิดปกติเรื่อง มีกลากมีเกลื้อน มี เชื้อราเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ เราก็สามารถดูได้ด้วยของเราเอง แต่ถุงมือนี้บอกก่อนนะ ปักใช้ชั่วคราว เพราะว่าปักก็กลัวลิชชี่กัด เพราะว่าชี่กัดจิกจิกและสะบัดอะแรงอยู่ อย่างที่เห็นตะกี้นะ อันนี้คือระดับความแรงเนี่ยให้เต็ม10นี่อยู่ที่ระดับ6นะ ยัง ระดับ7นี่หนักกว่านี้นะ 7 8 9เนี่ย เพราะว่าเคยโดนระดับ10มาแล้ว แล้วเลือดสาดมาก พลาสเตอร์เอาไม่อยู่แปะเลือดไหลตลอดเว โอเคค่ะ วันนี้ปักก็หวังว่าคลิปนี้วิธีการดูสุขภาพของดอร์เม้าส์ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างแรกเลย ที่อยากดูก็คือดูเรื่องของเห็บ เรื่องของผิวหนังเนาะที่เราดูได้ ตามีขี้ตาไหม ถ้ามีขี้ตาแสดงว่าต้องมาดูอีกทีว่าความสะอาดในกรงมีฝุ่นเยอะหรือเปล่า สกปรกมากไหม อันนี้เราจะต้องจัดการหาระบบจัดการในการดูแล บ้านให้สะอาดให้มันแบบว่าน่าอยู่ยังไงต่อไปนะคะ ในเรื่องของอึอย่างเงี้ย สมมติเขาเอาออกมาเนี่ย เราสามารถ ไว้ในนี้ก่อนเพื่อตรวจสภาพของอึได้นะคะ เพราะว่าดอร์เม้าส์ช่วงตื่นแรกๆเนี่ย เอามาเนี่ยหยิบมาจากบ้านเนี่ย แนะนำว่าใส่ในนี้ก่อน เพื่อดูสภาพของอึ แล้วเวลาหยิบออกมาเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องหกเรี่ยราดบนมือเราด้วย เราจะดูลักษณะของอึเป็นก้อนว่าก้อนเป็นลักษณะยังไง เปียกมากไหม ชื้นมากไหม สียังเป็นอย่างไร เราจะดูได้ในตะกร้าได้ทั้งหมดเลยค่ะ นี่ดูในตะกร้านี้ได้ทั้งหมดเลย โอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาว่าทำไมหนูดูคลิปวิดีโอแล้วไม่เห็นจะได้ผลเลย หนูเอามาเล่นดอร์เม้าส์ที่ไรแล้วมีปัญหาว่าดอร์เม้าส์ชอบอึตัวหนูฉี่บนมือฉี่ในที่ตัวหนูบ้างอะไรอย่างเงี้ย วิธีแบบนี้จะช่วยคุณได้มาก เอาดอร์เม้าส์มาใส่ไว้ในนี้ก่อน ให้เขามีทิชชู่วางข้างล่างหรือวัสดุปูรอง เขาก็จะอึฉี่ในนี้เรียบร้อย ทิ้งไว้สักไม่เกิน 2-3 นาทีนะ เขาก็จะมีระบบขับถ่ายจัดการเรียบร้อย เสร็จเราก็หยิบเขาออกมาเล่น ทีนี้เราก็ไม่เลอะเทอะ ไม่เปียก ไม่เหม็น เล่นกันอย่างมีความสุข โอเค วันนี้ตรวจสุขภาพ แล้วก็เคล็ดลับในการเอาดอร์เม้าส์ออกมาข้างนอกก่อนที่จะเล่นก็บอกแถมไปด้วยเนอะ นั้นเดี๋ยวปักบอกแค่นี้แล้วกันนะคะ วันนี้คลิป 14 นาทีแล้ว ขอบคุณทุกๆคนมาก ขอให้มีความสุขในการเลี้ยงดอร์เม้าส์ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย